คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพและเสียงเนื้อหาที่มีคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมกับเด็กอายุ1ขวบขึ้นไป ซึ่งอาจทำให้เกิดการลอกเลียนแบบเด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่โลกสวยนะครับ
คนแก่เวลาเข้าไป ถ้าไม่มีเพื่อนไม่มีคนที่รู้จักก็คือลำบากมากเลย เห็นไหมมีข่าวล่าสุดที่ว่าขุดร่องน้ำแล้วก็ยิงตายหน้าบ้านนะครับอายุ70แล้วลุง70ยิงตายหน้าบ้านเนี่ยมันจะเป็นเงี้ยเขาไม่คิดว่าเขาเข้าไปแล้วมันจะลำบากนะคนแก่เนี่ยวัยรุ่นลำบากแค่ไหนคนแก่คูณเข้าไปเลย4เท่า5เท่านะครับมีแน่นอนลำบากมาก สวัสดีครับผม เอส ร่มเกล้ากลับมาตามด้วย EP 2 นะฮะคนแก่ใช่ไหมหน้าอ่อนใช่ไหมเข้าไปแล้วใช่ไหมครับ EP แรกใครได้ดูบ้างนะครับเรามาติดตาม EP 2 กันเลยเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังแบบละเอียดเลยนะครับว่า ขออนุญาตนั่งก่อนนะครับ EP 2 เนี่ยคือมันจะพิเศษอย่างหนึ่งคือว่าเราจะได้เห็น ว่าคนแก่เขาเข้าไปเนี่ย ระหว่างมีญาติไม่มีญาติเนี่ยอยู่ข้างในเนี่ยเขาจะกินอยู่ไงเขาใช้ชีวิตแบบไหน เราจะได้นึกภาพออกว่าคนที่อายุสูงเนี่ย เขาใช้ชีวิตยังไงวะอะไรเงี้ยจะได้เห็นกันจะได้รับฟังกันหลังจากที่เรา คนแก่เข้าไปแล้วหน้าอ่อนเข้าไปหน้าอ่อนก็จะมีชีวิตที่ดีกว่าอยู่แล้วเพราะว่ามีบ้าน มีเพื่อน มีขายใหญ่จิโกมาพาไปอยู่ด้วยอยู่แล้วหน้าอ่อนนี่คือ เอาไว้ก่อนเดี๋ยวตอนนี้เราจะมาเล่าคนแก่ก่อน คนแก่เวลาเข้าไป ถ้าไม่มีเพื่อนไม่มีคนที่รู้จักก็คือลำบากมากเลยวัยรุ่นหรือจิโกอะไรส่วนใหญ่อะไม่รู้ว่าจะดึงเข้ามาในบ้านทำไม เอามาลบก็ไม่ได้ เอามาซักผ้าก็ไม่ได้เอามาล้างถ้วยล้างจานก็ไม่ได้เพราะเขาแก่แล้วไงคือใช้การไม่ได้ เอามาเป็นภาระแน่นอนนะครับเพราะในคุกอะชีวิตทุกชีวิตอะต้องดิ้นรน ทำมาหากินหรือว่าต้องเอาชีวิตรอดอะเพราะว่า คนในคุกส่วนใหญ่อะจะไม่ค่อยมีตังค์ มีญาติ มีญาติเขาก็ญาติก็ไม่พอที่จะมาเลี้ยงเพื่อนเยอะแยะมากมายหรอกก็ ฝากให้อาทิตย์ละ1,500อะไรอย่างนี้ใช่ไหมทีนี้พอคนแก่เข้าไป เขาจะไปอยู่ไหน ถ้าคนแก่มีเพื่อนมีญาติก็ดีก็ไปอยู่กับเพื่อนกับอะไรก็โอเคนั่นคือสบายไปแต่เราจะมาพูดถึงคนที่อายุสูงแล้วก็ไม่มีญาติไม่มีเพื่อนข้างในเพิ่งเข้าไปเลยไม่รู้จักใครไม่เคยเกเรเพิ่งจะแบบว่ามาก่อคดีตอนอายุมาก นะครับเข้าไปปุ๊บต้อง EP แรกก็ถือเสื้อผ้าขึ้นไปนอนด้วยเพราะยังไม่มีตู้ล็อกเกอร์ใช่ไหมเขาก็จะมีสมาคมของเขาอยู่นะครับ คนแก่จะอยู่กัน4-5 คนเขาก็ไปอยู่กันในบ้านคนแก่ๆกันเนี่ย 4-5 คนนะครับ พอไปอยู่ 4-5 คนเนี่ยคนแก่มีอภิสิทธิ์อะไรบ้าง 1เวลาต่อแถวนะครับยืนข้างหน้าได้เข้าโรงอาหาร เข้าโรงครัวนะครับคนแก่ก็จะยืนข้างหน้าได้นะครับ เวลาเข้าแถวร้านค้าอะไรเงี้ย ก็ มีอภิสิทธิ์ให้ได้นะครับแต่ว่าถ้าไม่มีตังค์ก็ไม่ต้องไปต่อแถวร้านค้าหรอกก็ต่อแต่ในโรงครัวนะครับในโรงครัวโรงอาหารเข้าไปนั่งกิน อาหารได้ ทีนี้ลำบากของคนแก่คือหนึ่ง ถ้ายิ่งเป็นโรคประจำตัว เรามีโรคประจำตัวนะครับเขาจะไม่ให้อยู่รวมกับวัยรุ่นหรือคนทั่วไปเลยนะครับมีโรคประจำตัวเขาจะไปจับไปอยู่ที่พบ.ก็คือโรงพยาบาล โรงพยาบาล โรงพยาบาลในคุกก็ไปอยู่ที่พบ.ไม่มีงานทำ มีหน้าที่ตื่นขึ้นมานั่งคุยกันเล่นบักลุกโอ้ เล่นบักลุกก็สภากาแฟนะครับสภากาแฟแล้วก็ขึ้นไปนอน คนแก่ก็มีอย่างนี้นะครับอยู่แบบลำบากมากทุกวันนี้ยิ่งลำบากเลยเพราะว่ามีผ้าห่มแค่3ผืน ปูนอนผืนนึงนะครับ แล้วก็หนุนหัวผืนนึงนะครับแล้วก็ห่มผืนนึงนะครับหน้าหนาวมาผมยัง ก่อนผมออกมา ผมมองนะผมมองคนแก่นะคนแก่ที่ไม่มีโรคประจำตัวนะที่อยู่ในห้องเดียวกันอะ แต่เวลาจะไปคุยด้วยอะไรด้วยอะผมมาชอบคุยกับคนแก่ชอบถามน้าก่อดีอะไรมา เอานะอะไรเงี้ยชอบซักประวัติอะแบบว่าเราก็อยากรู้อยากเห็นนะเพราะเราก็อยู่โลกภายนอกมาน้อยเราอยู่ภายในซะส่วนใหญ่ตอนนั้น ชอบถามคนแก่คนแก่เขาจะบอกว่า อยู่อะลำบากจริงเอสที่เนี่ยอยากน้าอยากกลับบ้านมากอะไรเงี้ย แต่ออกไปน้าไม่เอาอีกแล้วแต่น้าออกไปรอบนี้น่าจะตายแล้วเพราะน้าก็60-70แล้วใช่ไหมคนอะ พอติดคุกเนี่ยเขาอยากตายนะคนแก่ส่วนใหญ่นะ ลุงนี้ ถ้าอยากจะฆ่าตัวตายก็ บางคนก็กลัวบาปบางคนก็พึ่งพาธรรมะพระสงฆ์นะ โอ้ชีวิตคนแก่ข้างในลำบากนะครับ ถ้ามีโครงการไหนที่ไปช่วยคนข้างในอะไรได้อะบริจาคเขาไปได้ก็บริจาคเขาไปเลยนะ อันนี้คือเตือนสติคนที่มีอายุมากขึ้นหรือว่า เห็นไหมมีข่าวล่าสุดที่ว่าขุดร่องน้ำแล้วก็ยิงตายหน้าบ้านนะครับอายุ70แล้วลุง70ยิงตายหน้าบ้านเนี่ยมันจะเป็นเงี้ยเขาไม่คิดว่าเขาเข้าไปแล้วมันจะลำบากนะคนแก่เนี่ยวัยรุ่นลำบากแค่ไหนคนแก่คูณเข้าไปเลย4เท่า5เท่านะครับมีแน่นอนลำบากมาก จะนั่งก็โอยลุกก็โอยพวกนี้ยิ่งลำบากเป็นภาระคนอื่นแล้วคนอื่นไม่สนใจนะยิ่งไม่มีญาติด้วยจบเลยนะครับคนแก่ แล้วทีนี้การเป็นอยู่ของคนแก่หาเงินยังไงนะครับหาตั้งแบบไหน สมัยก่อนเอาไม่เอาสมัยนี้นะเอาสมัยก่อนนะครับก็พันยาเส้นขายนะครับ ก็ยาเส้นที่เขาสูบก็พัน ยาเส้น30มวน1กล่องพันยาเส้นขายบ้างแล้วก็ ทำพวกกล่องกระดาษเนี่ยไว้เก็บกระดาษเขียนจดหมายไว้เก็บปากกา เขาก็จะทำอย่างเงี้ยมาขายนะครับคนแก่บางคนก็มีฝีมือก็จะไปอยู่ช่างไม้ ทำเลสซิ่ง ทำไม้เป็นกล่องเป็นที่ใส่ไฟแช็ก ขายนะครับทำหัวเข็มขัดอะไรเงี้ยคนแก่ก็แกทำไม่ไหวหรอกแต่แกมีฝีมือแต่เรา คิดก่อนว่าคนแก่100 คนจะมีฝีมือสักกี่คนคน2 คนนะครับที่เหลือก็กินหลวงชนหลวงหมด ซื้อแกงไปให้แกถุงนึงนะคนแก่นะแกแบบว่า จะยกมือไหว้เราแบบว่าโหนายไม่ต้องหรอกนายกินเถอะผมมีหลายถุงแล้วอะไรเงี้ยญาติผมเยี่ยมมาอะไรเงี้ย แต่ตอนไหนญาติเราไม่เยี่ยมมาเราก็กินหลวงเหมือนกันนะครับ คนแก่ใช้ชีวิตลำบากมากนะครับ ยิ่งผมถ้าคลิปนี้นะครับถ้ารัฐบาลฟังอยู่ผมก็อยากให้เป็นที่นอนเหมือนเดิม นะครับหมอนเหมือนเดิมนะครับ ผ้าห่มเหมือนเดิมสำหรับผู้ต้องขังอยากให้เขาใช้ ผ้าห่ม3ผืนเลยเพราะผ้าห่ม3ผืนอ่ะบางคนโทษนานนะครับ20ปี30ปีอ่ะคิดดูนอนผ้าห่มแค่3ผืนไล่ฝุ่นแล้วทีนี้ข้างในคุกอ่ะ คนอยู่ 2-3 พันคน จะให้เขาซักอ่ะ ทุกอาทิตย์หยุดเสาร์อาทิตย์ก็จริงจะให้เขาซักอ่ะ เขาไม่มีที่ตากผ้าหรอกครับคนมันเยอะแล้วที่ตากผ้าใหญ่จริงยาวจริงแต่ยังไงก็ตากไม่พอเพราะห่มผืนนึงนี่โห2 เมตรนะ ใช่ไหม2 เมตรขึ้นหมดแล้วตากนะต้องแบบ แล้วซักทีต้องซัก3ผืนอะคิดดูต่อคนหนึ่งอะ3ผืนแล้วจะตากตรงไหน มันยุ่งยากมากที่ตากผ้านะครับก็มีรับจ้างซักผ้า คนแก่ก็รับจ้างซักผ้า รับจ้างซักผ้าก็ แกก็ไม่มีที่ตากสัมปทานที่ตากเขาก็มีนะครับบางทีอ่ะผมเห็นอ่ะ ไม่ค่อยมีใครมาเล่าเรื่องชีวิตคนแก่นะครับเพราะว่าคนแก่น่าสงสารมากเพราะคนแก่ถ้าใครอายุไม่เยอะจะไม่รู้เลยว่ายาหอมยาทำใจยาพารายาหม่องเนี่ยสำคัญกับคนแก่มากนะยาอมยาดมยาหม่องเนี่ยสำคัญกับคนแก่ที่สุด แล้วถ้าไม่มีตังค์ซื้อ ก็ โอ้โหแย่บางทียาลมยานัดอ่ะ คนแก่บางทีเขาหน้ามืดอ่ะเขาไม่เหมือนวัยรุ่นคนแก่เนี่ยโรคที่จะมาเลยกรดไหลย้อนนะครับกรดไหลย้อนความดัน ไอ้โรคคนแก่ทั้งหลายอ่ะ เขาเรียกว่า อะไรนะ ริดสีดวงอะไรเงี้ยมันจะมีเยอะนะครับ โรคคนแก่นี่เป็นโรคเยอะนะนี่คือโรค basic นะโรค basic เลยนะความดัน กรดไหลย้อนอย่างเงี้ย กินข้าวตรงเวลาก็จริงแต่ว่า ร่างกายเราไม่ย่อยเหมือนผมอะร่างกายไม่ย่อยมันก็เลยอ้วนนะครับคนแก่ก็ร่างกายไม่ค่อยย่อยสลายยากต้องกินพวกผักสุก ผักดิบก็กินไม่ได้อย่างเงี้ย กินอาหารที่มันย่อยยากๆก็ไม่ได้ต้องกินอาหารที่ย่อยง่ายแล้วในคุกมันเลือกไม่ได้ อาหารสำคัญคนแก่นะครับ ก็ ถ้าใครอายุมากแล้วหรือว่าใคร เป็นหนุ่ม <laughs> วัยรุ่นอยู่ถ้าแก่ๆแล้วเห็นเยอะๆเตือนลุงก็หน่อยนะครับผม อันนี้คือคนแก่เอาเรามาต่อด้วย คนแก่ ขออีกนิดนึงแล้วกันได้อภัยเยอะไหม ได้อภัยเยอะนะครับอายุ70ขึ้นไป80ขึ้นไปอะไรเงี้ยเขาก็จะมีบอกแต่ว่าเราอย่าไปคิดติดคุกหวังอภัยเลยเพราะบางทีอภัยไม่รู้จะมาตอนไหนนะครับให้คิดแค่ว่าเราอยู่ข้างนอกอ่ะ เรา เราอย่าไปทำผิดกฎหมายแล้วกัน เพราะเรา พื้นฐานเรามีแค่นี้ครอบครัวเรามีแค่นี้ทำอะไรผิดกฎหมายมันก็ต้องใช้ตังค์ไงครับหนึ่งจ้างทนาย ถ้าไม่มีเงินเคลียร์เงินอะไรเนี่ยอย่าไปทำเลยเพราะว่าทุกวันนี้ประเทศเราอะนะครับไม่มีตังค์อะอยู่ยากนะครับอยู่ยากมากเลยอะเพราะว่าไม่มีตังค์ก็ต้องตามกฎหมายตรงเป๊ะๆเลยนะครับ เป๊ะๆเป๊ะๆเป๊ะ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 เลยอะถ้าไม่มีตังค์นะตามกฎหมายเป๊ะมากครับแต่ถ้ามีตังค์ก็ยังพอแบบว่า จ้างทนายจ้างอะไร <laughs> คือก็รู้ๆกันอยู่แล้วไม่ต้องเล่ามากนะครับผม <laughs> อย่างนี้มันเป็นอย่างนี้ต้องมีตังค์แล้วตังค์จะเอามาจากไหนยุคนี้มันก็คนลากย่านะ ไม่มาเป็นคนทำมาหากิน หาเช้ากินค่ำอ่ะไม่มีใครเข้าใจหรอก นะครับผม คนแก่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเสื้อผ้าก็ขอเขาใส่นะครับแย่มาก แย่สุดๆนะครับ เรามาดูชีวิต การของหน้าอ่อนหรือเขาบอกว่ายอดน้องนะครับอันนี้ก็ ไม่ได้ใครที่ หน้าอ่อนบางคนหรือยอดน้องบางคนไม่จำเป็นต้องให้เขาไปปีตูดนะครับไม่จำเป็นต้องมีเพศสัมพันธ์กัน ไม่จำเป็นต้องเซ็ตหย่อ นะครับ ไม่ต้อง ไม่โดนเซ็ตหย่อนะครับ น้องในที่นี้หน้าอ่อนในที่นี้คือหนึ่ง เอาไว้ประดับบารมี เอาไว้ประดับบารมีแบบว่าเฮ้ยกูมีน้องเว้ยบางคนน่ะอยู่ข้างนอกลูกชายคนเดียวไงอยากมีน้องแต่มีอีกทีไปมีในคุกก็เลยรักน้องคนนี้มากพอเราพออยู่ในคุกอ่ะมันมีเวลาให้กันมากนะครับ ตื่นเช้ามาก็เจอกันแล้วนอนด้วยกันกินด้วยกัน ก็รักเป็นน้องชายออกมาก็มาเป็นพี่เป็นน้องกัน แต่บางคนที่โดนเซ็ตหย่อนะครับโดนเซ็ตหย่อก็ จะเป็นน้องอีกอย่างหนึ่งน้องนั่นคือว่า เขาอาจจิตใจเขาอาจจะแบบว่าเบี่ยงเบนหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ เป็นอาจจะเป็นสาวสองหรือเปล่ากระเทยอะไรอย่างนี้นะ มันก็ต้องดูว่า หน้าอ่อนคนนั้นเป็นใครบางคนอาจจะเป็นผู้ชาย แต่โดนอาจจะโดนแบบว่า จำยอมเพราะว่า ขาใหญ่จิกโกมีพี่ที่แบบว่า power หนักจริงๆคือปฏิเสธไม่ได้อะไรเงี้ยก็อันนั้น ก็มีทุกรูปแบบนะครับ ส่วนการใช้ชีวิตของหน้าอ่อนวัยรุ่นก็จะใช้ชีวิตง่ายกว่าถ้าคนไหนมีพี่นะ ตื่นเช้ามาเนี่ยข้าวปลาอาหารไม่ต้องหานะครับ พ่อบ้านหรือว่า พี่เรา พี่ของหน้าอ่อนเนี่ยก็คือกับข้าวกับปลานี่คือพร้อม บ้านมีตังค์ไงที่บ้านเขาต้องดูแลน้องเขาดีอยู่แล้ว ซักเสื้อผ้าก็มีคนซักให้นะครับ กินนอนนอนก็มีคนหาที่นอนให้ปูให้อะไรให้นะครับสบายนะครับ ส่วนน้องๆที่บอกว่าไม่อยากเข้าไปกลัวเป็นหน้าอ่อนอย่าเข้าไปเลยครับ เป็นหน้าอ่อนก็ไม่ใช่ว่าจะดีบางที เป็นหน้าอ่อนก็ไม่ใช่ว่าดีก็คือว่าบางที มันไม่เป็นตัวของตัวเอง จะทำอะไรพี่เราก็ว่าจะอะไรเราแล้วเพื่อนฝูงก็ อาจจะมองเราอาจเราเป็นน้องชายอาจจะมองเราเป็นอย่างอื่นอะไรเงี้ยมันก็มีมากมายนะครับ แต่จะใช้ชีวิตดีแน่นอนได้ใช้ชีวิตดีแน่นอน ถ้าเป็นหน้าอ่อนแต่ไม่เป็นน้องเขาล่ะเป็นจิ๊กโก๋อันนั้นก็ใช้ชีวิตดี เพราะว่าส่วนใหญ่ข้างในอ่ะ จะมีแต่อายุส่วนใหญ่เลยนะครับ18ไปเลยถึงประมาณ30เนี่ยเยอะมากนะครับ30เยอะ เพราะว่าคนก่อคดีอ่ะ คนแก่ๆไม่ค่อยมีหรอกไม่ค่อยมีมากผู้ใหญ่ก็มีแต่มีไม่มากแต่วัยรุ่นเนี่ยจะมากเพราะว่า ก็เราก็สังเกตได้ว่า ประเทศเรานะครับก็คือประเทศไทยเนี่ยคนก่อคดีหรืออาชญากรมากๆเนี่ยก็คือวัยรุ่น ช่วงวัยรุ่น ไม่งั้นเพราะฉะนั้นผมถึงเน้นวัยรุ่นว่าวัยรุ่น ใช้ชีวิตข้างนอกดีที่สุดแล้วถึงจะลำบากยังไงมันก็คือข้างนอก ถึงจะลำบากยังไงเราไม่มีตังค์ไปเที่ยวจริงเราไม่มีตังค์ไปที่สวยๆแต่เราก็ได้อยู่ข้างนอกวันหนึ่งเรามีเราไปก็ได้แต่อยู่ในคุกปุ๊บเนี่ยเราได้ดูแต่ภาพหนังสือ เฮ้ยตรงนี้สวยปล่อยไปอยากจะไปแต่ไม่รู้หรอกอยากไปแต่ไม่มีตังค์ไปก็เหมือนข้างนอกอ่ะเราอยากไปแต่เรายังไม่มีตังค์ <laughs> เหมือนกันข้างในนี่ยิ่งจบเลยไม่มีตังค์ด้วยออกไม่ได้ด้วยนะอันนี้มันจบใหญ่ แล้วพอเวลาไปดู หนังสือที่เกี่ยวกับผู้หญิงนะครับโอ้โห หุ่นดีว่าใช่ไหมหุ่นดีว่า อยากได้อะจินตนาการ ทีนี้ก็เข้าไปเหนียวชักเบ้านะครับแต่ข้างนอกมันสามารถไปจีบได้แล้วก็ คนรวยมหาเศรษฐี หรือคนจนคนอะไรก็มีเมียได้เหมือนกันนะครับ เวลามีเพศสัมพันธ์ก็มีเพศสัมพันธ์เหมือนกัน เล่นท่าเหมือนกัน <laughs> ท่าคล้ายๆกันมันก็มีความสุขเท่ากันหมดอย่าไปคิดว่าเรามีตังค์ไม่มีตังค์เลยเขามีเมียเราก็ อยู่กับเมียเขาก็อยู่กับเมียมีตังค์เท่าไหร่ก็อยู่กับเมียที่สำคัญอยู่กับครอบครัวดีที่สุดเมียพ่อแม่นะครับ พ่อแม่เนี่ยสำคัญ อย่าพยายามไปพ่อแม่ เลี้ยงลูกมาเหนื่อยมากนะใครไม่มีลูกไม่รู้นะกว่าจะเลี้ยงได้ เกิดมาค่าคลอด ค่าคลอดนะครับค่านมนะครับเลี้ยงไม่หลับไม่นอนลูกร้องตลอดทั้งคืน แล้วเด็กอ่ะไม่ใช่มันเกิดมาเสร็จมันแป๊บเดียวมันโตเลยนะไม่ใช่นะ ปีแรกก็ยังไม่โตช่วยอะไรตัวเองไม่ได้ปี2ก็ช่วยอะไรตัวเองไม่ได้ปี3ช่วยอะไรตัวเองไม่ได้เลยปี4เนี่ยพอมาดีหน่อยกำลังจะเข้าโรงเรียนพอช่วยตัวเองได้แต่ก็พูดไม่ค่อยรู้เรื่อง พูดเข้าใจทุกอย่างแต่ก็ไม่ทำตาม มันก็ดื้อนะครับ ปี5ปี6ถึงเข้าโรงเรียนได้นะครับเหนื่อยกว่าจะเลี้ยงมา5ปีอ่ะแล้วทีนี้เวลาเราโตมาเวลาสักปี2ปียังไม่เลี้ยงพ่อแม่อะไรอย่างนี้มันก็ไม่ใช่นะครับ เลี้ยงบ้างไม่เลี้ยงบ้างดูแลบ้างไม่ดูแลบ้างก็ยังดีไอ้คนไม่สนใจเลยมันก็ ไม่ได้ไม่งั้นเราต้องรักตัวเองก่อน สร้างอนาคต ที่สำคัญต้องมีเงินเก็บเผื่อพ่อแม่ป่วยเจ็บป่วยชรานะครับ แล้วก็เราเก็บตังค์ไว้รักษาพ่อแม่ด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเก็บตังค์ให้มีกินมีใช้แล้วมันยังไม่พอนะต้องหาไปอีก แล้วทีเนี้ยเราสู้กับชีวิตแม่งยังเหนื่อยขนาดนี้ แล้วถ้าเรายังเกเรอยู่ไม่มีอะไรเลยเนี่ยมันก็ศูนย์เริ่มต้นจากศูนย์มันก็ยังศูนย์ศูนย์ศูนย์อย่างนั้นอ่ะปีนี้ก็ศูนย์ปีหน้าก็ศูนย์ปีต่อไปก็ศูนย์เงี้ยเมื่อไหร่เราจะนับหนึ่งสักทีอะไรอย่างเงี้ย ชีวิตมันไม่ได้ใช้ง่ายนะครับ บ้านผ่อนไหมมีบ้านเป็นของตัวเองก็ดีนะครับถ้ามีบ้านเป็นของตัวเองมีทรัพย์สมบัติอะไรมันก็ดีไอ้ตรงนั้นก็คือว่า ดียังไงเราก็ต้องเป็นคนดีไม่ใช่เกเรไปเรื่อยมีตังค์ก็แม่งเที่ยวใช้เอาตังค์ฟาดคนโน้นคนนี้เที่ยว อะไรงี้พอมีเมียปุ๊บ มาแยกเป็นครอบครัวของตัวเองเนี่ยจะรู้ซึ้งเลยมีลูกขึ้นมาเนี่ยความรับผิดชอบจะเพิ่มขึ้นอันนั้นก็ไม่ได้นะครับรวยแล้วใช้ตังค์ไปเรื่อยก็ไม่ได้ยิ่งคนจนนะคนจนบ้านเราเยอะเนี่ยที่ดูผมดูอยู่ คนรวยมากๆอ่ะ ก็คงจะน้อยเพราะว่าผมพอมีตังค์ผมก็ยังมีเพื่อนจนทุกคนเลย <laughs> รวมกระทั่งผมด้วยนะครับ ก็ เริ่มซะเริ่มเลิกดื้อเลิกเกก็ถ้าไม่เลิกไม่ได้ก็เพลาๆนะครับหาอะไรทำเก็บตังค์ตั้งแต่ตอนนี้เพราะชีวิตมันอีกยาวไกลนะครับกว่าจะตายก็เยอะ 70-80 ปีมันก็นาน โอเคครับผม EP นี้ จบเพียงเท่านี้นะครับ EP ต่อไปเป็นครัวคนคุกนะครับเดี๋ยวรอดูหน้าตาอาหารของคนข้างในจริงๆเลยว่าที่เขาทำหน้าตาเป็นไงนะครับแล้วเขาเอาวัตถุดิบมาจากที่ไหน นะครับเขาวัตถุดิบมาก็ทำหน้าตาแบบข้างในรสชาติข้างในที่ทานกันเลยเครื่องปรุงข้างในเท่านั้นนะครับ EP ต่อไปครัวคนคุกครับผมอย่าลืมติดตามด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมสวัสดีครับผม